สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คัน มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากครับ ไมล์แท้ 94,000 กิโลเมตรนะครับ กับ Mazda 3 Sport นะครับ 1.6 ตัว 4 ประตูนะครับ มือเดียวปี 2012 ครับ ผ่อนได้ครับ 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้สวยจัดสภาพดีจัดนะครับ ประวัติชัดเจน ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ 219,000 บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ ขัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ รถสวยมากๆ สภาพดีงามราคาน่าสนใจครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคา 200,000 ต้นๆนะครับ กับ Mazda 2 ปี 2012 ครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับ ผ่อนได้นะครับ ตัวนี้เครดิตดี รอรับรถไว้ใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับคันนี้ 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ Mazda นะครับ ใครอยู่ใกล้มีนบุรีนะครับ มาเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ ขัดและเช็คเรียบร้อยครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 94,000 กิโลเมตรนะครับ ได้ตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างเอกสารครบ การันตีการโอนนะครับ โอนไม่ได้ซื้อคืนเลยครับ คันนี้สวยมากๆ สภาพดีครับ ปี 2012 ราคา 200,000 ต้นๆ กับ Mazda 3 4 ประตูสปอร์ตนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ นี่เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยครับ